โอ้ยนะกดแล้ว หนูกดแล้วแม่ มันกดปะ เออวะ กด
ก็น้ำตรงนั้นไงคะ ฮะ สายยังคะ เออก็นี่แหละสายน้ำหยด
สานำยศ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ป้ายทะเบียนผอพึ่งวอแหวน1743ขอนแก่นนะครับ ป้ายทะเบียนผอพึ่งวอแหวน1743ขอนแก่นนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขยับรถให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ
ตั้งเซลฟี่ไปแล้วครับจังไว้ครับจังไว้ ข้างในเขาก็รอครับข้างในเขารอ
ตายเนี่ย เดี๋ยวแต่เราก็ยังไล่สดมาเอาขึ้นเบิ่งรถ แม่
ตั้งเซลฟี่เอานะครับจะได้ไวครับจะได้ไว ครับผมเดี๋ยวถึงครับ
เซลฟี่เลยนะครับ จะได้รวดเร็วนะครับ
ข้างในเขารอครับข้างในเขารอ
จากปีละแม่เนี่ย82นี่ไว้นี่ว่าออกครับบอก ออก82ก่อนแม่หนูเด้อ
แม่เบิ่งเพิ่นแน่
ใครดูบอกเด้อครับเด้อจะกินนะไป
แม่เขา ไม่เอา
ตั้งเซลฟี่เลยครับ
โมนาผมได้จะบาทเนี่ย ได้3-4 แสนนึง เอาพัฒนาอยู่
พัฒนาพัฒนา
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ได้เด้อ ได้เด็ก
ตายแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ได้ถ่ายทุกคนครับ
เนี่ยเขาไปพูดแล้วไปถ่ายรูปน้ำเพิ่น ถ่ายรูปให้น้องให้แล้วถ่ายรูปให้น้องให้
ไม่ได้ไปใส่ละครับ
กระเป๋าเราบอก
เอาแล้ว เร็วเร็วเดี๋ยวจะ ครับ ครับครับ ถ่ายทุกคนครับ
อย่าตกอย่าตก จับน้อง
อ้าวหนูไม่เห็น
เดี๋ยวน้องไม่เห็นน้องไม่เห็น
อาจารย์หันหน้า ให้หันหน้า อาจารย์ยิ้มทั้งท่านนี้เนี่ยจ้ะ ค่ะค่ะค่ะ
จะได้ อเมริกาเลยอเมริกาเลย เอาไม่เป็นไร
มาแล้วก็สวดกันแม่สวดกันแม่มาแล้ว รอจนวินแล้วเนาะ ผมมาวิ่งเงินครับผมมาวิ่งเงิน ได้ครับได้ครับ
นี่นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะอาจารย์นอตตีนะคะอาจารย์นอตตีนะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานะคะ เต็มเลยค่ะพี่น้อง